สวัสดีครับสวัสดีครับลืมเปิดไมค์โอ้โห เจ็ดละกันเจ็ดละกัน เล่นเจ็ดละกันนะจ๊ะ เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นเจ็ดละกันนะ มีใครเข้ามาใหม่ก็คอมเมนต์กันได้นะ คอมเมนต์คุยกับผมได้นะครับคอมเมนต์ผมเหงานะ นี่ผมได้ไลฟ์อยู่ไหมนะทำไมมันขึ้นมาเหมือนไม่ไลฟ์เลยวะ เฮ้ย ไปครับไปครับ ข้อผิดพลาดดูไม่ได้รับวิดีโอมาเอาไว้แต่ การลื่นไหลดังนะ ฮะ YouTube ไม่วิดีโอมากพอที่จะเกิดการสตรีมลื่นไหลดังนั้นผู้ชมอาจจะ ไปครับอ้าว มาแล้วมาแล้ว สวยเธอไม่ร้ายกล่าวเธอแสดงไปไม่เข้าใจ เฮ้ยตกใจหมด มาเว้ย เอาใครแผน พี่ก็ไม่แพ้เพราะพี่น้องแหง ฮัลโหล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  โอ้ย เฮ้ยแมวขึ้นมาอีกแล้วเป็นอะไรอ่ะ โอ้ แพนไปเลยครับแพนไป แพนตรงนั้นโอ้พระเจ้า ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ผมโดนสามหนึ่งว่ะ โอ้เพื่อนไม่ช่วยเลยเว้ย เพื่อนไม่ช่วยเลยครับโอ้ สามหนึ่งคือจะลุมผมขนาดนั้นเลยเหรอ เพื่อนไม่ช่วยกันเลยเหรอโอ้โห โอ้ยเพื่อนครับไม่ช่วยผมเลยเหรอครับ มาแล้วมาแล้วแม่งแบบเพื่อนไม่ช่วยผมเลยอะผมก็ไม่เข้าใจอะไรอะผมก็ไม่ได้เข้าใจไงอะผมไม่ต้องการอะไรอะเป็นอะไรของผมเนี่ย <laughs> ชิวเว้ยชิวชิวอยากให้ผมเล่นเกมอะไรบอกผมได้นะ มามา แฟตต้องโดน ออกมาดิออกมาดิ ไปงั้นคันจมูกมา ขอเมมแป๊บนึงครับ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกดผิด เอ้า เอ้า โอ้มันมานี่เฉยเลยครับ โอ้มันมานี่เฉยเลย ผมงงเลย ว้าว skin สวยจัง โอ้มันมานี่เฉยเลยไหม โอ้ ผมไม่ได้เล่นเก่งนะผมไม่ได้เล่นเก่งนะ มาเข้ามา Hello, hello, bro. No, no, not do like that. I steam me. อ๋อ โอ้โห เจ็ด เจ็ด เฮ้ย เข้า เข้าหลังครับผม โอ้ สวย โอ้ โดนเจ็ดเล่นงานทุกคนเลย โดนเจ็ดเล่นงานทุกคนเลยเว้ย จบแล้ว มามามา มาดิมา อะไรอะไม่ผมเล่นโง่จังวะ เรามีไปนี่หว่าลืม แผ่นโบแผ่นแผ่น แผ่นโบแผ่น โกบีโกบีโกบีโรเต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  มาปะ อุ้ยอู้ผมติดอุ้ยอู้ผมติดเว้ยมันจะดันอ๋อผมติดเฉยเลย thank you thank you bro Pen pen bro pen bro I check for you in the back. สวยชิวจัดเก็บสามอ้าว <coughs> ออฟก็ไม่มีประโยชน์เพราะเมื่อกี้ผมเก็บไปสามคิวไปสามคิวไปสามก็ลิวไปสามชิวจัดเพราะผมคิวไปสามไงทุกคนต้องการดูอะไรอ่า <laughs> ครับผมรู้ว่าไม่มีคนดูใจเย็นดิผมเมื่อสร้างช่องมาสองวันจะให้แบบเป็นร้อยเป็นล้านอย่างงี้ไม่ได้แค่นี้ก็พูดกันจริงอะ <coughs> ผมไม่ใช่คนตลกนะผมบอกแล้วผมเป็นคนจริงใจเนี่ยเกือบตายเกือบเดสมองเท่งเกือบเกือบเอ้ยหยอกครับหยอกเฮ้เฮ้ bro bro โอเคโอเค I report you โอเค finish finish yeah I no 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 โอ้เฮ้ยเต็มไหมครับเนี่ยใครครับเนี่ย What you talk bro? <laughs> เขาพูดอะไรของเขานี่ผมก็ไม่เข้าใจนะ นั่นนะ ผม report จริงด้วยผมไม่สนนะ แกล้งผมอะ พฤติกรรมไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้ ผมคมไหมทุกคนหยอกเลยนะผมไม่คมหรอก อุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ เขาจะได้ยินผมหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยคืออะไรครับเอาคืออะไรอะครับผม คืออะไรไม่ใช่นะเมื่อกี้เหมือนจะจอกระตุกนิดหน่อยเฮ้ยเพื่อนอ๋อสวย หยอกครับหยอกหยอกผมอ้างเองอะ ตายเองอะเฮ้ยเฮ้ยอย่าเสียนะ เฮ้ย โอ้ my gosh มันคมใส่ผมแต่มันไม่คมใส่เพื่อนผมวะชิวจัด very good very good bro เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวผมขอลงเต็มก่อนนะไปกินข้าวก่อนเจ๊ครับ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่